สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KnowSci by Ms.hmu ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ มิตรก็จะมาให้เกร็ดความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ค่ะ เราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ Covid-19 นะคะ ที่ประชากรทั่วโลกค่ะ ต้องเผชิญอยู่นะคะ ดังนั้นหลักการในการคัดกรองนะคะสำหรับในเรื่องของบุคคลนะคะ หรือแม้แต่ในสถานที่ราชการต่างๆ หรือห้างสรรพสินค้านะคะ หรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกคนนะคะต้องมีการผ่านการคัดกรองเบื้องต้นนะคะสำหรับในการตรวจเช็คค่ะว่าบุคคลดังกล่าวนะคะ หรือแม้แต่ในสถานที่โรงเรียนนะคะ หลักๆในวิชาชีพของมิสเองนะคะ ก็จะต้องมีการคัดกรองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางโรงเรียนนะคะ รวมถึงนักเรียนด้วยค่ะซึ่งนักเรียนโดยส่วนใหญ่นะคะทางโรงเรียนของเราก็จะมีการคัดกรองค่ะในระดับอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ซึ่งท่านนักเรียนได้สังเกตเห็นว่าโครงสร้างนะคะหรืออุปกรณ์เนี่ยในการที่จะมีการนำมา คัดกรองนะคะในการตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ยก็มีด้วยกันหลายแบบค่ะ ถ้าเป็นในทั่วไปนะคะเวลาที่เราไปหาแพทย์หรือไปพบคุณหมอใช่ไหมคะก็อาจจะมีอุปกรณ์นะคะในการที่อาจจะเป็นปรอทวัดไข้ค่ะ ซึ่งอาจจะนำไปเหน็บไว้ใต้ลิ้นนะคะ หรือตำแหน่งบริเวณที่เป็นข้อพับต่างๆหรือในอีกส่วนหนึ่งค่ะอาจจะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะคะที่สามารถนะคะนำไปวัดในส่วนของรูหูหรือช่องหูได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเพื่อให้มีความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะคะในการที่จะทราบผลใช่ไหมคะว่าอุณหภูมิในร่างกายของคนเราเนี่ยมีความผิดปกติหรือไม่อย่างไรนะคะ ดังนั้นค่ะในวันนี้มินก็เลยจะมาให้ความรู้นะคะว่าอุปกรณ์โดยทั่วไปในการตรวจวัดอุณหภูมิของเรานะคะจะใช้หลักการที่สำคัญอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งในทั่วไปแล้วนะคะอุณหภูมิในร่างกายของคนของเราเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียสค่ะหรือหลักๆค่ะในช่วงที่เป็นปกติใช่ไหมคะก็จะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 35 จนถึงประมาณ 37 องศาเซลเซียสดังนั้นค่ะในการตรวจคัดกรองนะคะในแต่ละครั้งค่ะตามสถานที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือแม้แต่สถานที่โรงเรียนนะคะหรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าต่างๆค่ะเราก็จะพบว่านะคะถ้ามีการตรวจวัดอุณหภูมิที่มากตั้งแต่ 37 องศานะคะหรือมากตั้งแต่ 37.5 องศาเป็นต้นไปนะคะ 38 39 ก็แสดงว่าบุคคลนั้นนะคะอาจจะมีไข้หรืออาจจะตัวร้อนเนาะเราอาจจะต้องมีการคัดกรองนะคะเพื่อที่จะมีการแยกหรือมีการดึงบุคคลนั้นออกมานะคะจากกลุ่มในคนที่มีอุณหภูมิปกตินั่นเองค่ะซึ่งในเครื่องทั่วไปนะคะก็อาจจะเป็นด้ามจับถูกไหมคะที่มีการตรวจเช็คนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าผากนะคะหรือบริเวณข้างศีรษะนะคะที่เป็นตำแหน่งนี้เราก็สามารถที่จะ มีการตรวจวัดนะคะหรือมีการคัดกรองได้ส่วนในอีกกรณีหนึ่งค่ะก็คือในช่วงของสนามบินใช่ไหมคะเราจะมาถืออุปกรณ์ที่มีการตรวจอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็คงอาจจะไม่สะดวกอาจจะไม่ทันการใช่ไหมคะดังนั้นมันก็จะมีเครื่องตรวจอุณหภูมิที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดนั่นเองค่ะซึ่งก็จะเหมาะนะคะสำหรับสถานที่ที่มีบุคคลนะคะ จำนวนมากนะคะหรือต้องมีการเช็คอุณหภูมิทั่วร่างกายที่ค่อนข้างให้ค่าความแม่นยำสูงนั่นเองค่ะดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับในการป้องกันรวมถึงให้ความร่วมมือด้วยค่ะเผื่อนักเรียนไปตามแหล่งสถานที่ต่างๆนะคะและต้องได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิยังไงก็ให้ความร่วมมือด้วยเพื่อสร้างให้ร่างกายของเรามีสุขภาพแข็งแรงรวมถึงเป็นการคัดกรองนะคะที่สำคัญในช่วง Covid-19 นี้ค่ะ ยังไงแล้วนะคะจบสไลด์นี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะและในครั้งต่อไป KnowSci by Ms.hmu จะมีเกร็ดความรู้ทางวิทยาศาสตร์อะไรนะคะมาแนะนำให้นักเรียนได้ทราบอีกก็ติดตามในครั้งต่อไปนะคะครั้งนี้นะคะเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ